ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตม.นะคะ เพราะว่าตอนที่ ยังไม่มีโควิดนะคะ เราได้ไปทำที่ ศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้ย้ายมานะคะ มาอยู่ในตึกที่อยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ Because of COVID and then immigration move from แจ้งวัฒนะ building
For some things, yes.
Yes, to เมืองทองธานี building.
Yes, a brand new building. Brand new.
Yes.
Even some of the Royal Thai Police have moved into this area as well.
Yes. ไม่ไกลมากนะคะ จากศูนย์ราชการ about 10 กิโลเมตร
Something, yeah.
ประมาณ ห่างจากศูนย์ราชการนะคะ มาที่เมืองทองธานี ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าในเมืองทองธานีเนี้ย มันเป็นสถานที่ที่กว้างนะคะ มี หน่วยงานมากมายนะคะ แล้วก็มี หน่วยงานของกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษหรือว่าตม.นะคะ ก็ได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ในตึกที่ว่า มีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขาทำงานเกี่ยวกับการต่อวีซ่านะคะ การสแตมป์วีซ่าต่ออายุนะคะ ให้กับฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
Oh, we are, yeah, yeah, that's it, yeah, here, right. Yeah, this one. Yeah, this one. Yeah. Here we go again, number 3. <laughs> Our third time here.
เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นทางซ้ายมือนะคะ ก็เป็นตึกนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ นะคะ ใช้เป็นที่ ทำการต่อวีซ่านะคะ ให้กับฝรั่ง 60 วันนะคะ โอเค เราจะเห็นว่ามีวินมอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่หน้าตึกนะ เดี๋ยวจะหาที่จอดรถก่อนนะคะ
Here be good. Oh, perfect there though. Easy to park. We cannot take you inside the building. It's illegal to take any photographs or videos, so we have to leave you here whilst we arrange everything inside.
นะคะ ตอนนี้เราจอดรถนะคะ แต่ว่าจะเข้าไปถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพในสำนักงานนะคะ เขาเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ฮัลโหลกลับมาแล้ว เมื่อกี้เราเข้าไปติดต่อนะคะ กับเจ้าหน้าที่ตม.บนตึก ก็ เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็เป็น ถ่ายสำเนา วีซ่าที่เราได้รับการสแตมป์ หน้าที่จะหมดอายุนะคะ ของคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็ มีหน้าของ หน้าวีซ่า นะคะ ก็จะมี เอกสารในวีซ่านั่นแหละค่ะ เราก็ถ่ายเอกสารไป แล้วก็กรอกแบบฟอร์ม รู้สึกจะเป็นแบบฟอร์มตม.7 เนาะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจเอกสารให้เรานะคะว่า เอกสารครบไหม อย่างเงี้ยค่ะ
It's coffee.
ถ้าไม่ครบเราก็ไปถ่ายเอกสารมา ประกบ ให้ครบ แล้วก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่นะคะ เขาจะให้บัตรคิว แต่ก็คิวก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติก็ ไม่ได้เยอะกว่า ที่ก่อนๆที่ผ่านมา เพราะว่าส่วนใหญ่ก็บินกลับประเทศหมดแล้ว แต่ของกรณีของวีซ่าแต่งงาน เราได้รับโอกาส อีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รับเพิ่ม เวลาในการอยู่เมืองไทยอีก 60 วัน วีซ่าคราวที่แล้วเราจะหมดอายุ วันที่ 25 เดือนพฤศจิกา แล้วเราก็ได้รับการ ต่ออีกรอบหนึ่งสำหรับฝรั่งที่ไม่สามารถบินกลับ ประเทศตัวเองได้นะคะ ในวันนี้ก็มายื่นเอกสารเรียบร้อย จ่ายเงินค่าธรรมเนียม ในการต่อวีซ่า 60 วันก็ 1,900 บาทนะคะ แล้วก็ วันที่ 7 จะนัดมาฟังผล ก็เหมือนกับว่ารอการอนุมัตินะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์ แต่ว่าที่นัด เลยจากนี้ไปประมาณ 25 ถึง 30 ก็ 5 วัน แล้ว 7 วันประมาณ 12 วัน เพราะว่าเขาจะให้ระยะเวลา นะคะ เพราะว่าคนค่อนข้าง จะเยอะก็ทยอยอนุมัตินะคะ วันที่ 7 เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันที่ 7 ธันวาคม เดี๋ยวจะมา ที่ตม.มาฟังผลการอนุมัติอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ แชร์ความรู้นะคะ ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.